อาสวัสดีค่ะตอนนี้เด้อค่ะมาส้มสวนบกเกียร์เทศเด้อค่ะเด้อมาส้มสวนบะเกียร์เทศเอ้มันจะขอางพื้นทุใสเนาะนี่นากสวนบะเกียรเทศนี่เนาะอาสวัสด네ีค่ะสวัสดีครับอันเป็นจะของสวนบะเกียร์เทศเมนบอสเมนครับโอ้เป็นยังไงปู่บะเกียร์เทศเป็นยังไงมะคืองามคักแท้บะเกียรเทศนี่เอาอย่างสีเนาะบะเกียร์เทศคืองามแชะนอ ผมก็ใส่สมแดงนี่แหละครับบ่เียดไปจ้งไหนล่ะค่ะการฉีดการพ่นเนาะครับเนาะมันมีฝาในนี่นะครับถ้าเปิดฝาทั้งนอกนี่ออกมันจะเจอฝาในเนาะครับโอ,อ,ยบอยู่บ้านไหนเนาะนี่ยู่หนองไมงงามครับอ,อ๋อปลูกไม่โดนหลอเมนบอกค่ะเมื่อก่อนมันก็ล่องพิดล่องถือเมื่อผูใ้ใดก็ว่าใส่นนั่นดีใส่นนี่นดี บานี้ผมก็ได <c ười> ้ยินค้นบ่าเอาสมแดงนี่มาลองเบิองผู้ใด่ะมาบอกค่ะคนแนะนํำผมมาผมกับว่าหันเสือดอกผมกัเลยมาลองเบืงก่อนนี่แหละครับก็เลยบ้าตะกอนผมเห็ดมันกับว่าได้ดีซ้ำนี่บ้านี้ผมไม่เห็นมารู้จักกับสมแดงมันกัเลยเลยมาลองมาฉีดเบิองกต่เลยเห็นว่ามันได้ผลอ๋อเสียก็เห็นนี่แหละครับสีแดงแค่ไหเป็นไหนคือหน่อยสันไหนแหละค่ะสีดนั่นในน้อยเทาก็ฉีด ตอนก็เล่าอย่างไรขึ้บมันนี่เลครับฉีดเทื่อนึงแล้วก็บ่อยถ้ามันขึ้นมาอีกจักประมาณจักหาซีบเสนหนึ่ก็ฉีดอีกเทื่อนึงโอ้ค่ะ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 ที่นี่มันเป็นดอกเนาะค่ะมันสิจับดอกจับสิจับนุ้ยแล้วก็ฉีดอีกเทื่อนึงสามเทื่อแล้วครับนี่โอ้อ๋อมันเป็นยังตะกี้คือได้สั่งสมแดงมาใส่โอ้ที่สั้งเป็นที่เป็นแหนมมาหนี่งก็เลยว่ามันมันเป็นเงาเงาเหลืองๆจังไหนก็เลย คนว่าอเอานี่ไปร่องมึองอยังเหรอครับามาจับขวดมึงสมแดงนี่นะมันมันดีอยู่บอกครับก็เลยว่าคนก็ว่าดีพ่ดีก็ไปล่องมึงก่อนยาสเบาเสือผมเอาไปร่องแล้วบัจจุนี่ผมเอาไปร่องเออ,เอมันเริ่มดีขึ้นมากนะครับถ้ามือตาเห็นเนี่ยครับเบื้องบนนวยกระโดดแน่นครับยอดกระไงครับโอ้หนาขวบคุ้นนะคะเนาะหนาขวบคุ้นหลายๆนวยขาวโอกโลกเลย ขนาดว่าน,น่วยบวานนี่สุกแน่นออกเพาะผลงานออกมาอย่างขาดเลยเกษตรไปเรื่อยๆเยมียนมาค่ะผมเกษตรใส่ไปเรื่อยแล้วครับเพราะว่ามกู้ไหนไหลใส่แล้วมันเห็นผลนะครับผมโอ้ดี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 ดดพ่วงมิว,มวมุนยิ่งใหญ่เออพ่อเมียพี่น้องเออพ่อไหนปลูกบักเขือเทศปลูกบักทั่ว,วปลูกบักแตงกับฟังอ่ะเด้อสวมแดงได้ค่ะ สมแดงนี่ว่าเมนเชมี่แล้วค่ะคือขี้ปาภาพขี้ว่าภาพสีแลกกินได้เลยรสชาติกาหวานกลมกลมอร่อยเป็นบักทัวเด้เป็นบักแดงก็ได้แต่บ่าบักเรเทียมมันก็สีหวานคืกนนอกัอกนทันวเนาะกระเทียมก็ได้มองนว้ไหมคะเด้อพี่น้องเอ้มึงไว้มองตนนาคอาคุ้นหนไหลโ้ดุกอีรีแม่ดุกอีรีดุกอีรีติดตัวอะไแล้วค่ะ ติดต่อได้บ่ไหนล่ะแม่นี่ติดต่อได้โอ้เผอโทษคนนมีหนี่ครับนแม่ศูนย์หกวันนี่ศูนย์หอ้ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกสสสเก้าสอนแนะนมากครับ อยากขพี่น้องร่องเอาสมแดงมาใส่เนาะคะ่ะกับบระเือเทศนะคะแต่ว่าหน่วยโดกอีลีค่ะพึ่งกาลังกําลังสิเริ่มสุกแล้วค่ะนี่กาลังสิเริ่มสุกคันพ่อแม่พี่น้องสนใจเนาะ,ค,ะค่ะติดต่อทั้งแดงอภัยไ่สีทั้งยูทูบนะคะทั้งเฟซบุ๊กนะคะสมแดงบริลัมนะคะค่ะพี่น้องเบิง้งสมแดงชิวภาพลอยเปอร์เซ็นต์นะคะใส่ครับ ตาบักเขือเทศงามอีหลีพี่น้องนะคะก็ขอขอบคุณเนาะคะ่ะอวามดีๆเนาะคะ่ะขอบคุณค่ะ,ะสมแดงชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็ขอบคุณถ้าสมแดงใครรู้จกัจกเราไม่รู้จักจนเยสเย